สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Social Butterfly ค่ะ วันนี้ToyJoyผีเสื้อน้อยแสนซนนะคะ จะขอพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่ในงานเปิดตัวของ The Prom Queen สองพันสิบสอง ค่ะ งานนี้นะคะ นอกจากจะมีหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะมาร่วมงานกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเหล่าเซเลบคนดังสาวๆแต่ละคนที่มาร่วมงานในวันนี้ เขาจะมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวกับงาน Prom แล้วก็การไปออกเดทรับชุดเทศกาลวาเลนไทน์ยังไงกันบ้างค่ะ
Hey, I got a mouth full of cavities, sweet tooth full of mama like sugar to me. Someone love with a lip, with a bug in the ear toe, sure they got a kiss is an emergency. First prom for the taste, addicted to a gloss, one smile this way. Baby, I wipe it off, put my tongue in your face. Under the mistletoe, sipping grandma, yeah, I'm a fan.
รู้สึกว่าเป็น Prom ก็เลยขอมีชายกระโปรงนิดนึงแล้วก็ใส่กระโปรงยาวค่ะ
อย่างเดรสที่ออกแนวแบบมี detail เล็ก ๆ แล้วก็อย่างที่เป็นแบบสีแบบเงินๆแบบ silver แบบนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เพิ่งชอบนะคะเพิ่งเป็นคนชอบแต่งตัวเรียบๆแต่ว่าให้มันมีลูกเล่นในตัวค่ะมีดีไซน์ในตัว
การเลือก accessory ไม่ว่าจะเป็นแหวนหรือว่ารองเท้าล่ะคะเลือกให้เข้ากับชุดยังไงบ้าง
ปกติเนี่ยไม่ค่อยใส่อ c เซสซอรีจะใส่ได้อย่างมากก็แค่แหวนกับเอ่อตุ้มหูนะคะ ก็จริงๆก็เลือกชุดก่อนแล้วก็ match ว่าสีอะไรที่มันเข้าแล้วก็ค่อยมาใส่อะค่ะ
งานเนี่ยจัดอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ถือได้ว่าเป็นเดือนแห่งความรัก ต้องถามเลยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดทแรก ๆ ของเรากับหนุ่มๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเดทแรกๆเลยเหรอคะ กี่ปีเราไม่ทราบเนี่ยตั้งแต่แบบสิบสี่อะค่ะ ตอนนั้นก็เป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะคะก็คงไม่มีเดทอะไรมากก็กินข้าวด้วยกันเฉยๆปีนี้เหรอคะก็คงไปทานข้าวเฉยๆก็คิดเอาไว้แล้วว่าคงคงทำเป็นทำให้อะค่ะก็คงทำขนมให้ แต่ใช่ส่วนเขาก็ให้มาแล้ว <laughs> เป็นเคสมือถือคู่กันโดเรมอนโดเรมี่ <laughs> ใช่
ให้เข้ากับเอ่อธีม prom ก็ต้องเป็นออกเอ่อแนวกลางคืนนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ไม่เยอะไปก็จะเน้นเป็น accessories มากกว่า ที่คาดผม ก็ ชอบอยู่แล้วชอบเป็นคนชอบ accessories อยู่แล้วด้วยก็แล้วตอนนี้ก็กำลังฮิตกันอยู่ด้วยยี่ห้อนี้ก็กำลังฮิตกันอยู่ก็
อยากซื้อที่ไหนมาเป็นของแบรนด์ไทยหรือแบรนด์นอกยังไงบ้าง
แบรนด์นอกค่ะของแบรนด์นอกนำเข้ามาค่ะ ของเพียอะไรสักอย่างจำไม่ได้ชื่อยาวมากแต่ว่าตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่ ที่พวกเซเลบริตี้เมืองนอกกำลังฮิตกันอยู่ ตอนนี้เทรนด์ลูกไม้กำลังมาก็ชอบแล้วก็ชอบส่วนตัวด้วย โหเดทจนช่วงวัยเรียน โหแทบไม่มีเลยเพราะว่าแต่ก่อนแบบขี้เหร่ อ้วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่โรงเรียนฝรั่งก็จะไม่ค่อยได้สนใจก็จะเวลาไปงาน prom ก็จะแบบไปกับเพื่อนมากกว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างตอนนี้โตแล้วสวยแล้วนะคะวาเลนไทน์ปีนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะโสดทำ ไปเรียนด้วย
ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะ ก็ขออะไรที่เป็นหวานๆนิดนึงแล้วกันค่ะ แบบออกแบบเบจๆชมพูชมพูหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างชุดที่เลือกมาที่แบบดูมีแบบ bling bling นี่ต้องถามเลยค่ะว่าเป็นเดรสของแบรนด์ไหนอะไรยังไงหรือว่าของไทยหรือของเทศ
อ๋อ อันนี้เป็นของ Topshop ค่ะ แต่ว่าซื้อที่อังกฤษค่ะ <laughs> ใช่
เป็นไงบ้างคะที่บอกว่ามาร่วมงานดูหวานๆแต่ว่าธีมการแต่งหน้าเนี่ยดูแอบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดด้วยต้องถามด้วยค่ะว่ามีคอนเซ็ปต์ในการแต่งหน้ายังไงบ้าง
ก็จริงๆ ช่วงนี้นี่จะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสีปาก คือช่วงนี้จะชอบสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปกติถ้าตาก็จะเป็นบล็อกตาดำอยู่แล้ว ติดขนตาอายไลเนอร์เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้เมื่อก่อนจะเป็นปากสีนูดๆแต่ว่าตอนนี้ชอบเป็นสีแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดทช่วงแรกๆของเราในช่วงวัยรุ่นนี่ที่จำได้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ย ไม่มีเลยนะ <laughs> ใช่ เป็นโสดอะไรอย่างงี้
มีแบบแลกของขวัญกระจุกกระจิกอะไรกันบ้าง
ส่วนใหญ่ตอนเด็กๆก็กับเพื่อนๆก็จะมีแลกสติกเกอร์ใช่ทุกคนจะแบบเหมือนสติกเกอร์ติดเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็ก
นิยามในความเป็นสาวโสดในแบบฉบับของเราหน่อยว่าสาวๆที่โสดเนี่ยจะทำยังไงให้แบบว่าลั้นลากับชีวิตโสดได้
ๆก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะว่าถึงแม้ว่าปีนี้เราโสดปีหน้าเราก็อาจจะไม่โสดหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้มั่นใจในตัวเองอย่าคิดว่าโสดแล้วต้องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเศร้ากับมันอยู่กับเพื่อนเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสร้างความมั่นใจ
ได้เห็นบรรยากาศสนุกๆของงานที่จำลองในแบบงาน Prom ของเมืองนอกกันไปแล้ว แถมยังได้อัปเดตเรื่องราวสไตล์การแต่งตัวและเดทในช่วงสมัยแรกรุ่นวัยสาวของสาวๆเซเลบแต่ละคนกันอีกด้วย ยังไงคราวนี้ Social Butterfly คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ส่วนครั้งหน้าเราก็ยังไม่พลาดที่จะนำบรรยากาศของงานอีเวนต์สนุกๆหรูๆมาให้ได้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สังเกตที่หูจะมีต่างหูหลายห่วงด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ก็อันนี้เจาะเจาะนานแล้วค่ะเจาะแต่ก่อนเจาะตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบชอบชอบเยอะๆบอกว่าเลือกไม่ถูกจะใส่ไหนดีก็ได้หมด
I got a good appetite, what you want me, on me, I'll wrap you out of them clothes. You my treat, my treat, girl, you my sugar. I call you candy, and tonight I'm gonna get.